ทั้งตัวกองทุนไทย ESG นะคะไทย ESGX นะคะแล้วก็ RMF นะคะแต่ว่าไทย ESGX อะค่ะเราเปิดให้ลงทุนใหม่นะคะแล้วก็สับเปลี่ยนจาก LTF เดิมเนี่ยได้ภายในวันที่ 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะในส่วนของตัวไทย ESG กับ RMF เนี่ยเราสามารถที่จะลงทุนได้ถึงสิ้นปีเลยนะคะในส่วนของตัวความแตกต่างอื่นๆอีกนะคะถ้าเป็นตัวไทย ESG อะค่ะก็จะสามารถที่จะลงทุนในหุ้น และตราสารหนี้หรือว่าจะเป็นหุ้นหรือตราสารหนี้ไทยก็ได้นะคะไม่น้อยกว่า 80% นะคะสำหรับไทย ESGX เนี่ยจะเน้นการลงทุนในส่วนของตัวหุ้นไทยยั่งยืนเป็นหลักนะคะต้องมีหุ้นไทยยั่งยืนเนี่ยไม่น้อยกว่า 65% นะคะเราจะได้รับคำถามมาค่อนข้างมากว่าไทย ESGX มีกองทุนตราสารหนี้ล้วนไหมนะคะต้องบอกเลยว่าไม่มีจะไม่เหมือนไทย ESG นะคะเพราะว่าเงื่อนไขในการลงทุนเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าจะต้องลงทุนในหุ้นยั่งยืนเนี่ยไม่น้อยกว่า
ค่ะ อืม
65% เพราะฉะนั้นตัวหุ้นยั่งยืนเนี่ยจะเป็นสัดส่วนหลักของพอร์ตแล้วก็ที่เหลือก็อาจจะมีการผสมตราสารหนี้เข้ามาได้แล้วแต่ ประเภทของกองในแต่ละกองที่อาจจะแตกต่างกันไปนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้บลจ.กรุงศรีก็มีทางเลือกให้กับนักลงทุน3กองด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ RMF เองอะค่ะก็จะลงทุนได้ ในหลากหลายประเภทสินทรัพย์นะคะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะแล้วก็สำหรับตัวไทย ESG กับไทย ESGX อะค่ะมีนโยบายที่จ่ายเงินปันผลได้แต่ RMF อะค่ะไม่มีนโยบายจ่ายเงินปันผลนะคะ